จะพูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าดูสถิติผู้ป่วยรายใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเลขก็ลดลงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกมายืนยันนะครับ ว่าการแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นมีแนวโน้มที่ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ เชื่อว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ตามแผนนะครับ นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ก็บอกว่าสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ในตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อก็ลดลง ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดหมาย เนื่องจากว่ามีการตรวจเชิงรุก แล้วก็มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าว ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ตอนนี้จังหวัดเชียงใหม่คาดว่าในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้จะสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคได้ตามแผนนะครับ ไปฟังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวถึงเรื่องนี้กันครับ
เป็นไปตามคาดหมายทุกอย่าง นะครับเป็นไปตามคาดหมายทุกอย่างก็เริ่มลงหลักสามหลักคือหลักเลขหนึ่งขึ้นหน้าเนี่ยเราก็เห็นชัดแล้วอาจจะมีเลขสองเพิ่มขึ้นเมื่อวานแต่วันนี้ยังเดี๋ยวผมเข้าไปประชุมนี่ก็จะสถานการณ์ ปิดสถานการณ์ สิบเอ็ดโมงนี้ก็น่าจะทราบว่าตัวเลขขนาดไหนแต่ว่าเชื่อว่าลดลง นะครับเพราะว่าเราควบคุมได้ ในในจุดที่ถูกจุดแล้วครับนะครับ
ก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งหมด สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ราย โดยมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันมากกว่า หนึ่งร้อย คนต่อวัน ติดต่อกันมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมแล้วนะคะส่วนใหญ่ที่พบก็จะเป็นผู้ป่วยกลุ่มก้อนจากตลาดเมืองใหม่ค่ะ
ครับ